สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดผักเคลกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะนำผักมาล้างแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปลวกนะคะ เราจะลวกผักประมาณหนึ่งนาทีก็พอนะคะ ในน้ำเดือด หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตำพริกกับกระเทียม แล้วแต่ความชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย หลังจากนั้นเราจะมาผสมซอสผัดผักกันนะคะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะนะคะ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ ในกระทะนะคะ เราใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เปิดไฟแรงหลังจากนั้นนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ผัดพริกกับกระเทียมให้กระเทียมหอมนะคะ หลังจากนั้นใส่เคลที่เราลวกลงไปนะคะ แล้วก็ซอสที่เราผสมไว้ลงไปนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาที หลังจากนั้นผัดผักเคลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ